สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ โจปืนกลนะครับผม ก็ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่าเนี่ยอุณหภูมิก็ 40 กว่า รัฐบาลยังมีนโยบายจะไม่ให้เล่นน้ำอีกนะ แต่วันนี้ผมมีทีเด็ดครับสำหรับคนที่อยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าร้อนมาก เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ เป็นการนวัตกรรมบ้านเย็นนะครับ หรือ eco value นะครับ เราทำกันได้ง่าย ๆ ครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ นี่เลยครับก่อนอื่น เปิดน้ำก่อนเลยครับ เปิดน้ำนะครับ น้ำไหลแล้วนะครับ ดูครับผม นี่ขั้นตอนต่อไปนี่ไม่ยากเลยครับ หยิบสายยางขึ้นมานะฮะ เล็งไว้ที่หลังคาบ้านครับ ฉีดเลยครับ นี่เป็นนวัตกรรมบ้านเย็นเลยนะครับ เนี่ย จาก SCG นะครับ เราได้มีการศึกษาและมีผลสำรวจมีโพลออกมาแล้วว่า มันไม่ได้เย็นขึ้นเลยครับ มันอุ้ยเชี่ยน้ำร้อนไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ยมึงลองดูดิ
<laughs> ตอบมาได้ โอ้ยเหี้ย
น้ำร้อนน้ำร้อนว่ะไอ้เหี้ยน้ำยังร้อนน้ำกูต้มมาม่าได้เลย
ทำไมสะอาดเหรอ
ฮะไอ้เหี้ยมันร้อน
สะอาดเหรอ
แล้วบ้านจะเย็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เราต้องลองดูครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับโอ้ย